สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการมวยจริง Spring News นะคะวันนี้ก็กลับมาจัดรายการปกติแล้วนะคะวันเสาร์ที่
ครับผม
27 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 นะคะยังอยู่กับเราสองคนเหมือนเช่นเคยค่ะทั้งพี่ตี๋สุวรรณและก็ดิฉันเอมม่า สุลัยมานนะคะวันนี้มีรายการมวยที่น่าสนใจมาฝากด้วยนะคะ
ครับ
เริ่มจากทางด้านศึกเกียรติเพชรแขก PK ก่อนเลยนะคะ
วันที่30เป็นรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งของศึกเกียรติเพชรครับเป็นรายการเงินล้านครับของทีมงานเกียรติเพชร
ค่ะ โอ้โห เรียกว่ามีการจับดาวดังนะคะทั้งช่อง
ครับ
7 แล้วก็ทั้งฝากฝั่งของเวทีลุมพินีนะคะหลายคนเป็นแชมเปี้ยนเนี่ยนะคะนำมาประกบคู่มวยด้วยนะคะโอ้โหมีหลายคนเลยทีเดียวน่าดูนะคะอองรีเจอกับรักเต็มร้อยนะคะปีใหม่เอราวัณนี่จะถอนหรือยังเนี่ยรู้สึกจะ
ครับ ยังครับคู่แรกครับเปิดหัวเลยครับอองลีเปิดหัวครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ปีใหม่เอราวัณเจอกับบัลลังก์เงินนะคะเพชรรุ่งเจอกับแมสซี่นะคะปืนกลเจอกับเพชรอภิมลศรีโอ้โหนะคะแล้วก็ยังมียอดพนมรุ้งเจอกับประกายเพชรนะคะมงคลชัยเจอกับทางด้าน
ใช่ครับ
ยอดพนมรุ้งนี่แหละเจอเมื่อกี้พูดผิดเพชรเจอกับประกายเพชรนะคะแล้วก็ก้องศักดิ์คู่กับชูเจริญที่สำคัญวันนี้ยอดวิชามาพบกับแสนสถานด้วยนะคะมี
ครับ ชูเจริญเป็นการขึ้นชั้นนะครับขึ้นลิฟต์ว่าจะสามารถผ่านรุ่นพี่ได้หรือไม่ครับเป็นศึกเกียรติเพชรบวกแขกพีเคครับวันนั้นทีมงานเกียรติเพชรเทหมดหน้าตักเลยครับทางทีมงานชุนเกียรติเพชรครับ
จะผ่านรุ่นพี่ได้หรือไม่ นะคะ โอ้โห นะคะแล้วก็มาต่อกันที่วันที่1นะคะต้นเดือนหน้าเลยทีเดียวค่ะที่เวทีมวยราชดำเนินนะคะของศึกสสมหมายผู้จัดก็คือคุณสมหมายสกุลเมตตานะคะนำลำน้ำมูลเล็กศักดิ์ชัยโชติมาประกบคู่กับมั่งมีววิวัฒนานนท์ค่ะนี่ก็เป็นคู่เอกนำรายการด้วย
ครับ
นอกจากนี้นะคะมีเวทีมวยสัญจรต่างจังหวัดนะคะเริ่มที่ลำปางค่ะ
ที่ลำปางครับ ศึกเกียรติเพชรเจ็ดสีนะครับที่จังหวัดลำปางวันที่4นะครับ
ค่ะ
เป็นการของดาวดังช่องเจ็ดสีนะครับเพื่อเดินทางไปพบปะแฟนมวยแฟนคลับช่องเจ็ดสีต่างจังหวัดครับเป็นนโยบายของปูนเสือนะครับของทางผู้บริหารช่องเจ็ดสีด้วย
ค่ะ โอ้โหนะ คะเราก็เตรียมภาพไปแล้วนะคะทีมงานอาจจะขึ้นช้านิดนึงก็จะมี
นะครับ
ก้องเกียรติมีอนุวัฒน์นะคะม
ครับคู่แรกอนุวัฒน์ครับหนุ่มยินตะวันนาพบโกโก้แปะมินบุรีครับปิ่นเพชรสิทธิ์เจ๊แดงครับพบกับโตโต้สิทธิ์เสเนตกองเกียรติทอพาน49ครับพบกับสกุลชัยเล็กดาบแปงนครบาลแล้วก็คู่เอกครับฉลามทองสิทธิ์ปานนท์ครับผู้ที่ปราบกลางปีผมมาหยกๆเลยนะครับวันนี้พบกับเสมาเพชรสชาวริตครับสายฟ้าผ่าจากช่องเจ็ดสีครับ
ี ค่ะ ค่ะ โอ้โหนะคะแล้วก็มาที่ทางด้านรายการมวยศึกเบสอุดรคนมวยอีสานนะคะของทางด้านสามชัยหมู หมูยออุบลอร่อย
ครับ
นะคะเขาก็นำคู่มวยในรายการมาหลายคู่เลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านกอไก่เล็กนะคะประสิทธิ์เจอกับแทนชัยสันติอุบลค่ะดีเซลเล็กเจอกับเทวริตนะคะแพรวพราวเพชรยินดีอะคาเดมี่ค่ะมาพบกับรณชัยสันติอุบลค่ะแล้วก็ยังมี 3D เพชรยินดีอะคาเดมี่นะคะเจอกับยอดเพชรสบริสุทธิ์ด้วยนะคะก็อีกหนึ่งรายการที่ฝากเอาไว้นะคะนอกจากนี้ไม่หมดค่ะอีกหนึ่งรายการนะคะเมื่อ เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพนิดนึงนะคะ รายการของทางด้านต่างจังหวัดอีกหนึ่งรายการด้วยนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้มี ทางด้านรายการของนี่ศึกต่อชัยวัฒน์นะคะวันที่2ที่รวมพลคน 8ริ้วกับกรุงเทพ
ครับกลับมาที่กรุงเทพอีกครับเป็นรายการใหญ่นะครับของศึกต่อชัยวัฒน์ครับรวมพลคน8ริ้วครับวันที่2แฟนหมัดมวยเดือนหน้าครับจากสิ้นเดือนวันที่30รายการเงินล้านเกียรติเพชรก็ย้ายไปฝั่งราชดำเนินครับศึกต่อชัยวัฒน์เงินล้านนะครับคู่เอกครับเป็นธนันชัยครับพบกับเมืองไทยนะครับนี่คือคู่นรกแตกนะครับ
โอ้โห
ติดตามด้วยดาวรุ่งฟอร์มสดของทีมงานเกียรติเพชรครับ
ค่ะ
แสนพลันชัยครับพบกับแสงมณีนะครับ
มาข้ามศึกมาเจอกันนานๆเจอทีด้วยนะคะคู่นี้นะคะยอดมวย
ครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับคุณเอมม่าครับเป็นการร่วมงานของโปรโมเตอร์ใหญ่นะครับระหว่างป๋าชุนเกียรติเพชรกับธงชัยร่วมด้วยครับท่านสจต้อยครับวิชิต8ริ้วอีกหลายๆผู้หลักผู้ใหญ่ของคน8ริ้วรวมพลคน 8 ริ้วครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ สมหมายด้วยนะคะสมหมายด้วย
แล้วก็คู่ค้ำมีพันพยัคฆ์ปากกาเหล็กแล้วก็มีมวยดาวดังระหว่างธงชัยปะทะเกียรติเพชรนะครับงานนี้
โอ้โห หลายคู่เลยทีเดียว
ไม่ควรพลาดครับวันนี้ ที่ชามใหญ่
ค่ะ
บิ๊กแอร์ครับราชดำเนินครับ
นี่ขวัญใจเอมม่าต่อยด้วยปกรณ์
ครับ
นี่กลับมาหลังจากที่ไปต่อยฝรั่งเตะญี่ปุ่นมาหลายคนแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้กลับมานะคะให้แฟนๆให้หายคิดถึงด้วยนะคะไปดูความบู๊ความดุดันของประกรณ์ว่าจะเหมือนเดิมหรือไม่ได้ที่รายการนี้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพบกับทางด้านมวยจรัสแสงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาเป็นมาเลยนะคะมานั่งพูดคุยในรายการเราด้วยจะเป็นใครติดตามนะคะ
ครับ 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 มา
ค่ะมวยจรัสแสงเราวันนี้นะคะจอดรถอยู่ลานจอดรถนะคะ <laughs> เดี๋ยว
ครับผม
เราก็ขออนุญาตนะคะยกคู่1คู่2ของการแข่งขันวันนี้นะคะสำหรับเวทีศึกเจ้ามวยไทยนะคะมาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ครับ
มาดูคู่แรกเลยค่ะเป็นการเจอกันระหว่างมัมมัมเอกบางไทรค่ะวันนี้มาพบกับบุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยวนะคะกับพิกัด126 ปอนด์นะคะเมื่อเช้าน้ำหนักเป็นไงบ้างคะ
เมื่อเช้าครับมัมมัมเอกบางไทรนะครับมาชั่ง
ค่ะ
126.6 ลด 0.6 นะครับส่วนบุญหลงสิทธิ์เบญจมะเดิมนะครับ
ค่ะ
หรือบุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยวนะครับเมื่อเช้ามาชั่ง
ค่ะ
125.6 ขาดไป 0.4 นะครับ
ค่ะ
มัมมัมครั้งสุดท้ายชกไว้นะครับ ชนะน็อกยก4 ครับมูนันซ่าสจิตดุงโลด
ดีมาก ค่ะ
ส่วนบุญหลงนะครับชนะคะแนนเทพบุตรลูกเมืองเพชร
ค่ะ คือทั้งหมดเนี่ยฟอร์มสดทั้งคู่นะคะแต่ละคนนี่ยังไม่เคยแพ้ใครแล้วก็
ใช่ครับ
ฝากผลงานไว้ดีเลยทีเดียวพิกัดนี้นะคะเป็นพิกัดของใครคะใครถนัดมากกว่า
ครั้งสุดท้ายครับคู่นี้ต่อยน้ำหนักมัมมัมเนี่ยรู้สึกจะต่อย
ค่ะ
127 นะครับ
ค่ะ
ส่วน ขุนบุญหลงนะครับครั้งสุดท้ายไฟสุดท้ายต่อย
ค่ะ อืม
125คู่นี้เป็นเวทน้ำหนักกลางนะครับคู่นี้น้ำหนักกลางนะครับคือมวยคู่นี้จริงๆแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมอยู่ที่บุญหลงนะครับมัมมัมเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดอาวุธรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นมาต่อยอ้อมน้อยครั้งแรกก็ยังมีเหี่ยวมีย่นมียุบแต่ส่วนบุญหลงศิษย์เบญจมาเขาต่อยอยู่ตรงนี้สม่ำเสมอวันนี้ครับผมชอบไปที่จังหวะฝีมือไอคิวมวยเหลี่ยมมวยครับบุญหลงวันนี้ครับจะชนะมัมมัมเอกบางไทรครับชนะหน้าเสือ
อ่า น่าจะได้แน่นอนเลยนะคะวันนี้ขอตามพี่ตีด้วยแล้วกันนะคะมองไปที่บุญหลงเพราะว่า
ครับผม
เชื่อมั่นว่าการต่อยมวยกลางวันนี้ต้องเจ้าถิ่นเนี่ยหรือว่าใครที่ต่อยบ่อยกว่า
ครับคนที่ต่อยสม่ำเสมอน่าจะได้เปรียบครับ
นะคะน่าจะได้เปรียบกว่านะคะส่วนคู่ที่2ค่ะเป็นมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปนะคะครั้งที่12ค่ะก็เป็นการพบกันนะคะระหว่างเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิมนะคะกับพิกัด122นะคะแล้วก็มาเจอกับทางด้านประกายเพชรอู่อนันต์นะคะก็ ตอบหนักให้ด้วยนะคะ
3 ปอนด์นะครับ
โอ้โหอันนี้ก็125กับ122นะคะเจอกันนะคะเป็นไงคะ
ครับ คู่นี้นะครับเพชรเมืองชน
ค่ะ
ครับเมื่อเช้ามาชั่ง123นะครับ.8 ลด 1.8 นะครับ
ค่ะ
ส่วนประกายเพชรครับมาชั่ง 125.4 ลด 0.4 คู่นี้ต่อน้ำหนักกัน3ปอนด์นะครับ
อืม
122 ต่อ 125 เพชรเมืองชนต่อประกายเพชรครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าเพชรเมืองชนเนี่ยชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยดีกว่า
ดีกว่า
ครับส่วนประกายเพชรกระดูกมวยยังน้อยความเป็นมวยน้อยกว่านะครับ
อืมนะคะ
วันนี้เลยให้ใหญ่กว่าเพื่อความเหมาะสมนะครับของมวยรอบเพชรเมืองชนครั้งสุดท้ายชกไว้นะครับพลิกชนะครับนนไทยสจวิชิต8
ค่ะ
ริ้ว
ค่ะ
ส่วนประกายเพชรอู่นันการช่างครับครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์คู่นี้ครับผมชอบไปที่เพชรเมืองชนครับสุดสากรมวยไทยครับ
ความใหญ่เปล่าคะ โอ้โหชอบมวยซ้าย
จะชนะประกายเพชรครับ
อืมรูปร่างนี่จะแตกต่างกันไหม
สูงยาวพอกันครับมวยคู่นี้ครับแต่กระดูกกระเดี่ยวมวยเพชรเมืองชนชื่อเสียงเมืองที่กรุงเทพดีกว่า
โอ้โหนะคะ ถึงแม้ว่า3 ปอนด์จะมีผลไหมคะพี่ตี
ผมคิดว่าไม่น่าจะมีผลครับเพราะไอคิวมวยความเป็นมวยกระดูกมวยน่ะ เพชรเมืองชน
แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ครับดีกว่าเยอะเลยครับ
นะคะ คู่นี้ขอตามเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่านะคะช่วงหน้านะคะคู่เอกนะคะแล้วก็คู่ที่4นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะเราติดตามได้นะคะตอนนี้ขอขั้นโฆษณาเบรกกันแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะรอมวยจระแสงขึ้นมาพบกับเราด้วยค่ะ
ครับ
เกียรติเพชรจับมือเสียแขกพีเคระเบิดศึกใหญ่วันอังคารที่ 30 มิถุนายนนี้ศึกเกียรติเพชรบวกแขกพีเคที่สนามมวยเวทีลุมพินีอองรีขยี้รักเต็มร้อยจตุคามบทปีใหม่บัลลังก์เงินชาแคนเพชรรุ่งเมสซี่ดวลเข่าปืนกลเพชรอพิมลศรีดับซ่าประกายเพชรยอดพนมรุ้งบูมงคลชัยก้องศักดิ์อัดชูเจริญยอดวิชาเดิมพัน1 ล้านแสนสถานคุ้มค่าทุกคู่ดูศึกเกียรติเพชรบวกแขกพีเคอังคารที่ 30 มิถุนายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี
กลับมาแล้วค่ะกับช่วงสุดท้ายของมวยจริงสปริงนิวนะคะช่วงนี้ก็ขอต้อนรับด้วยนะคะน้องกรังปรีย์น้อย พิทักษ์ป่าผาแดงค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็เจอกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะไป
สวัสดีครับ เจอทุกวันเจอทุกเช้า
พัทลุงมานะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกกับภาคใต้ยังไงก็ไม่รู้นะคะไปภาคใต้ทีไรนี่จะพลาดตลอดเลย
ครับ
ครับ
เป็นไงคะไฟนั้น
แพ้ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็
เป็นยังไงต่อยการชกเป็นยังไงบ้างครับ
เล่าให้ฟังก่อนเกมการชกเป็นไงตอนแรก
พลาดโดนนับก่อนครับยก3
คือตอนแรกเราก็มานำเป็นต่ออย่างดีเลยเพราะว่าฉายาของเขาคือพระเอกภูธรอยู่แล้วนะคะต่อยต่าง
ครับ
ครับ
จังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดแต่มักจะพลาดเองเอ๊ะแฟนไม่ให้กำลังใจหรือเปล่าหรือว่าพี่ไม่ไปยืนหรือเปล่านี่เลยพลาด
น่าใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้ขอโทษนะไปฝรั่งเศสมา ไม่ได้ไปเชียร์น้องนะคะสัปดาห์นั้นพี่ตีเองก็ต้องวิ่งทั้งลงขึ้นเหนือด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยครับพอเกียรติเพชร ยึดพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ยึดหมดแล้วครับ
โอ้โหนะคะก็เรียกว่าได้รับความนิยมจากแฟนๆแฟนมวยนะคะเป็นไงภาคใต้คนเยอะไหมไป
เยอะครับ
ค่ะ
ยอด3 ล้านกว่า
โอ้โหไปนี่เป็นดาวเด่นเลยป่ะคะ
ครับ
นิดนึงนิดนึงนะคะแต่ฟิตซ้อมร่างกายอยู่ด้วยตอนนี้กลับมาเริ่มหรือยังคะ
เริ่มซ้อมแล้วครับ
ค่ะพี่ตีน้องจะมีรายการวันไหนอีกคะเนี่ย
ก็ ต้องรอรายการที่กรุงเทพคือเด็กเริ่ม วิ่งเริ่มทำร่างกายหลังจากต่อยที่ต่อยพัทลุงนะครับที่หลังจากไปพลิกแพ้ให้กับศักดิ์สุริยานะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือก็พัก 2-3 วันนี้ก็เริ่มวิ่งแล้วครับเริ่มช่วยน้องๆในค่ายปล้ำนะครับมีรายการก็ช่วยดูน้อง
ค่ะแล้วคาดว่าจะมีโอกาสได้แก้มือกับพี่แสนอีกไหมแต่เขาจะไปต่อยกับนู่นแล้วนะกับทางฝากฝั่งอื่นแล้วนะฝั่งทรงใจแล้วนะของเราฝากฝั่งพี่แสน
คงไม่ได้กลับมาแล้วครับ
ต้องทำฟอร์มขึ้นมาให้เทียบพี่แสนก่อน
ครับต้องไล่กันแล้วครับ
นะคะก็รอกลางปีชนะอีก2ไฟต์ก็อาจจะมีสิทธิ์นะคะถ้าใครตอนนี้อยากเจอใครแก้มือใครเป็นพิเศษคะเนี่ย
ศักดิ์สุริยาครับ
ฝากไปทั้งบอกเลยขอของป๋าเลยฝากป๋าเผื่อป๋าเขาดูอยู่ฝากพี่เดียด้วย
ขอป้าเลย
ผมขอแก้มืออีกครั้งครับ
ค่ะ
ยังคาใจเด็กยังคาใจข้องใจครับอยากขอแก้มือกับศักดิ์สุริยาแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับป๋าครับป๋าจัดเจอใครแล้วก็ต้องชก
ยังคาใจ นะคะ
ในความเหมาะสมคือป๋าก็ต้องดูด้วยความเหมาะสมด้วยไม่ใช่ว่าเราอยากจะชกกับใครก็ได้มันไม่ใช่ครับในการทำงานเราต้องให้ทาง
นะคะ
น้องเดีย
ค่ะ
เป็นลูกพี่ผมเป็นคนตัดสินใจว่า จะชกใครดีน้ำหนักไหนอะไรไหนเวทไหนชกที่ไหนเวทีอะไรขึ้นอยู่กับต้นสังกัดอย่างเดียวครับ
นะคะ นะคะทั้งนี้ก็เรียกว่ารับรองค่ะว่าจะเจอใครก็เจอได้ทุกตัวแล้วก็มันทุกคู่ด้วยนะคะมาดูคู่เอกของมวยวันนี้นะคะสำหรับศึกเจ้ามวยไทยนะคะเมื่อกี้เราวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วนะคะ
ครับ
สองคู่แรกนะคะหลายคนอาจไม่ทันเดี๋ยวย้ำอีกทีว่าคู่แรกนะคะเราสองคนไปทิศทางเดียวกันค่ะไปที่บุญหลงสิทธิ์เบญจมะเก่าหรือว่าบุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยวนะคะ
ครับ
ส่วนคู่สองค่ะเราก็ไปทางเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิมเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะเพราะเราชอบมวยซ้ายเหมือนกันมาดูคู่เอกค่ะมวยรอบเวเบอร์นะคะครั้งที่5นะคะศรีเมืองไผ่สอสมพงษ์วันนี้มาเจอกับขวัญชัยสมศักดิ์ก่อสร้างพิกัด158เวทีจะสะเทือนไหมเนี่ยตั้ง 158
คู่นี้ครับเมื่อเช้าสีเมืองใหม่มาชั่ง 156.6 ลด 0.6 ครับขวัญชัยมาชั่ง
ค่ะ
155.4 ขาดไป 0.6 มาน้ำหนักขาดนะครับครึ่งปอนด์กว่า
ค่ะ ค่ะ
มวยคู่นี้ต่อยกันมาประมาณ10 กว่าครั้งได้ครับที่ภาคอีสาน
ค่ะ
ครับเจอกันทุกงานบ้านว่าเล่นนะครับ
คือจะคุยกันได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับต่อยไปชกกันไปยังได้เลยครับ
ยิ้มมันด้วย
ขยับยังไงรู้เลยว่าจะออกอาวุธอะไรมาครับมวยคู่นี้ครับแต่วันนี้เจอกันที่เวทีเมืองกรุงนะครับ
ค่ะ กลางวันด้วย
ครับผมเป็นมวยรอบด้วยนะครับศรีเมืองไผ่ครั้งสุดท้ายชนะรู้สึกชนะชองสอจุมาลี
ค่ะ
ส่วนขวัญชัยวันนั้นครับชนะน่ารักอสนิทพันธ์กับสภาพก็ไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะครับเนื่องจากต่อยบ้านนอกเนี่ยไม่เคยทำหนักชกนะคุณเอมาพอมาต่อยเมืองกรุงเนี่ยมีความมาตรฐานต้องทำหนักชกวันนี้ครับผมชอบไปที่ความเคลื่อนไหวของศรีเมืองใหม่นะครับมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดทำหนักชกอยู่ตลอดวันนี้จะชนะขวัญชัย
ค่ะ นิดนึงนิดนึงนิดนึง ค่ะ ค่ะ
เพชรนิโรธเดิมนะครับหรือสมศักดิ์ก่อสร้างนะครับมวยตัวนี้แต่ก่อนอยู่เกียรติเพชรนะครับวันนี้เป็นมวยของเกียรติเพชรแต่ตอนนี้ก็มาต่อยของอ้อมน้อยมวยรอบอ้อมน้อยครับ
สมศักดิ์ ค่ะ เอาเป็นว่าคู่นี้ขอสวนนิดนึงนะคะไปทางขวัญชัยสมศักดิ์ก่อสร้างกังปีชอบใครคู่นี้
ครับ
ชอบขวัญชัยครับ
เห็นไหมเห็นไหมนี่กังปีชอบเหมือนกัน
มีสวนมีสวน
<laughs> เดี๋ยวนี้มีสวนลูกพี่นะคะมาดูคู่ที่4ค่ะขุนพลอพิมลศรีนะคะมาเจอกับเทวราชสิทธิ์เบญจมะ135 ปอนด์เป็นคู่สุดท้ายของวันนี้ค่ะ
ครับขุนพลครับเมื่อเช้ามาชั่ง 139.4 ขาด 0.6 นะครับส่วนแสนนภาการเกษตรนะครับ
ค่ะ
มาชั่ง 141 ลด 1นะครับคู่นี้ชกกัน 140 ปอนด์นะครับ
ค่ะ
ขุนพลครั้งสุดท้ายนะครับ แพ้ทีคิโอยก 3ครับยอดวันดีนิติสมุยหรือหยกเพชรเพชรเกษมเดิมนะครับ
ค่ะ
ส่วนแสนนภานะครับครั้งสุดท้ายชกไว้เนี่ยที่อ้อมน้อยก็แพ้จากนรงค์เล็กต่อศิลาชัยนะครับ
นะคะ
มวยคู่นี้ผมชอบไปที่ขุนพลนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าการผ่านมวยชื่อชั้นดีกว่าวันนี้ครับจะชนะแสนนภานะครับ
ค่ะก็ มองว่ายังไงก็เชื่อมั่นการทำมวยของอภิมลศรีนะคะขุนพลน่าจะ
ครับผม
ไปในทิศทางที่ดีกว่าว่า
มีคนบอกนะคุณเอม่า ถ้าช่องเจ็ดสีต้องพลันชัยถ้าอ้อมน้อยนะครับต้องอภิมลศรีหรือเอกบางไทร
นี่เลย
มันมีสโลแกนอยู่ครับแต่ถ้าเป็นช่อง
นี่
11 นะครับต้องเป็นเพชรยินดีอัคคารามี่
ค่ะ อ๋อมันอยู่ที่หน้าเสือและความน่าเชื่อถือของการทำมวย
ครับแต่ละเวทีจะมีโลโก้สโลแกนของเขาอยู่ครับ
นะคะแต่ถ้าต่างจังหวัดต้องพิทักษ์ป่าผาแดง <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ
ประมาณนั้นอ่ะ
ตามเขาบอกนี่ตามไหม
ตามครับ
ขุนพลเหมือนกันเลยเวลาตามหมด3คนนี่มันจะตายคู่ <laughs> ดูว่านี่จะไปด้วยกันหรือไม่นะคะ มาดูความน่าเชื่อถือเมื่อเช้านี้นะคะว่าทางด้านแฟนๆบัตรมวยหรือว่าเซียนมวยเนี่ยให้ความน่าเชื่อถือไปที่ใครเท่าไหร่คะพี่ตีคะ
คู่แรกครับเปิดมาครับต่อรองเลยครับคู่ที่ 2ครับเพชรเมืองชน
ค่ะ
74 คู่ที่3ครับศรีเมืองใหม่ 19 แล้วก็ขุนพล
ค่ะ
19 นะครับแต่มวยชอบมวยชุดครับแฟนมวยเตรียมปากกาจดเลยนะครับเดี๋ยวไม่ทันครับคู่แรกครับผมไปที่บุญหลงเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชอบเพชรเมืองชนเป็นตัวตั้งนะครับมวยชุดนะครับแล้วก็ติดตามด้วยศรีเมืองใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
3ตัวยกครับวันนี้ครับ
ถ้าเป็นทีเด็ดตัวเดียวเลยล่ะคะ
มีตัวเดียวเดียวก็คือเพชรเมืองชนครับวันนี้ครับ
ค่ะ ถามทางด้านลูกศิษย์ดีกว่านะคะทีเด็ดเลยค่ะชอบใครคะ
ครับ
ทีเด็ดเลยนะคะชอบใครเด็ดที่สุดในบรรดารายการนี้คิดนิดหนึ่งคิดก่อนคิดก่อน
เหมือนกันครับเหมือนก่อน
เพชรเมืองชลเหมือนกันเลยนะคะทีเด็ดของเอมม่าเอาเปลี่ยนแล้วกันนะคะเป็นบุญหลงดีกว่า
ชนครับ
นะคะเดี๋ยวจะ พลาดเป็นกันไป3คนมักจะลงเรือลำเดียวกันมักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าแฟนๆบอกว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ไหนคะ
ครับ ก็แฟนมวยตู้มวยหูนะครับ ก็มีอยากรู้บรรยากาศในเวทีราคาต่อรองอะไรบรรยากาศเป็นยังไงเกมการโชคไงโทรมาได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์หูตี๋สุวรรณครับเบอร์หูผมเองครับ0848411877ครับ
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับจดช้าๆ0848411877ครับแล้วก็โทรมาเวลาทำการนะครับเที่ยงคืนห้ามโทรครับ
ค่ะ ค่ะ และถ้าเกิดว่าต้องการฟังข้อมูลเชิงลึกนะคะ
ถ้าสายด่วนครับ 1900ครับ222และก็233ครับ
ค่ะ ค่ะส่วนของอาจารย์ยศปรีดาฝากไว้ด้วยนะคะทางด้าน1900นะคะ222098นะคะรู้สึกจะจำไม่ผิดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากถามเบอร์ที่ชัดเจนอีกทีนะคะโทรไปที่098
ครับ
273 9966นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกรังปรีย์ด้วยนะคะที่อุตส่าห์ขับรถมาร่วมรายการกับเราเมื่อเช้าพาน้องไปชั่งน้ำหนักมาด้วยนะคะกับ
ครับ ใช่ครับไปที่ลุมพินีก่อนครับ
รายการมวยอีกที่หนึ่งนะคะ
PTN ครับ
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าหมดเวลาแล้วนะคะอย่าลืมค่ะติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ของมวยจริงสปริงนิวด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ 10 โมงเช้าหลังข่าวต้นชั่วโมงทางสปริงนิวค่ะเราทั้ง3คนต้องขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ